เรื่องราคาเนี่ยนะก็ต้องไปดูที่กระทรวงพาณิชย์กันหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องทำงานร่วมกันระหว่างสาธารณสุขกับกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พูดถึงแนวทางการดูแลชุดตรวจโควิดหรือ Rapid Antigen Test นะครับรวมถึงเมื่อวานนี้พูด2เรื่อง เรื่องฟ้าทลายโจรด้วยคือตอนนี้ ฟ้าทลายโจรเนี่ยนะ
ราคาพุ่งขาดตลาดกันสุดฤทธิ์สุดเดช
โอ้โห เมื่อก่อนเนี่ยคุณอธิยาก่อนมีโควิดเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมก็เป็นคนที่นิยม
สมุนไพร
สมุนไพรเหมือนกันนะแต่ก็ต้อง
ค่ะ
ตามคำแนะนำของหมอมีความรู้หน่อยหนึ่งว่าไม่ได้กินเป็นขนมนะ
ค่ะ ค่ะ
ฟ้าทลายโจรในกระปุกหนึ่งเนี่ยทั้งของอภัยภูเบศรหรือของยี่ห้ออื่นเนี่ยกระปุกแบบ ครั้งนี้นะ
อืม
ราคาประมาณสัก90บ้าง100ต้นๆอะไรเงี้ยนะ วันก่อนไปซื้อ300กว่า
ฮะเหรอ
ใช่
ขึ้นไปขนาดนั้นแล้วเหรอคะ
ขึ้นไปขนาดนั้นเลยผมตกใจว่า เอายี่ห้ออื่นเนี่ยมันก็ราคาประมาณนี้แหละค่ะ
นี่ตอนนี้ราคาฟ้าทะลายโจรกับราคาไอเนี่ยกระชายอ่ะ พุ่งขึ้นไปแบบอย่างกับตลาดหุ้นนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่พุ่งพอๆกับหุ้นโรงพยาบาลเลยของหมอบางคนเลยเนี่ยนะ
<laughs>
เอาแหละสองเรื่อง นะคุณจุรินทร์ก็พูดถึงเรื่องการดูแลเรื่องราคานะครับไม่ให้มันสูงเกินไปอะไรยังไงเนี่ยนะครับโดยบอกว่า
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับกระทรวงพาณิชย์ขอรอข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดจากอย.ว่าผู้อนุญาตนำเข้านำมาขึ้นทะเบียนกี่รายปริมาณเท่าไหร่ราคาต้นทุนเท่าไหร่กำหนดราคาขายนะยังไงนะครับตามความเห็นของอย.ในฐานะที่ต้นเรื่องนะครับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยไม่สามารถกำหนดได้เองเนื่องจากไม่มีพื้นฐานด้านเครื่องมือแพทย์ เมื่อกระทรวงสาธารณสุขทำต้นเรื่องมาเสร็จแล้วกระทรวงพาณิชย์ก็พร้อมดำเนินการให้เป็นไปตามความประสงค์ และบอกว่าไอ้เรื่องคุมราคาเนี่ยไม่ยาก
ค่ะ
แต่การกำหนดราคาที่สอดคล้องกับต้นเรื่องที่มีความหลากหลายของยี่ห้อคุณภาพมาตรฐานและราคาต้นทุนที่มีความต่างกัน ก็ต้องดูด้วยความรอบคอบว่าถ้าไปกำหนดราคาในระดับหนึ่ง จะมีผลเป็นการสกัดไม่ให้มีการนำเข้าหรือไม่ เพราะถ้านำเข้ามาแล้วไม่กำไรก็ไม่มีผู้นำเข้ามาทำให้สุดท้ายประชาชนจะไม่สามารถมี Rapid Test ใช้คือคุณจุรินทร์ก็กังวลว่าถ้าไปตั้งเพดานราคาเดี๋ยวมันจะเกิด ปัญหาเรื่องของขาด
อื
นะเพราะเหมือนจำได้ไหมเหมือนหน้ากากอนามัยโควิดยุคแรกเลยนะไม่ใช่ยุคนี้นี่สบายแล้ว
ม อืมอืม ค่ะ ค่ะราคาถูกมาก
นะครับ ราคาถูกมากเลยยุคแรกๆพอไปกำหนดราคาแบบนี้ปุ๊บ ตลาดมืดเลย
ค่ะ
นะมีการปั่นราคากันมีการโอ้โหบอกว่านี่ผมมี20ล้านชิ้น
อืมอืม
มีไปถ่ายโกดงโกดังอะไรคือ
อืม
สร้างราคาอะไรกันขึ้นมาเยอะแยะอันนั้นส่วนหนึ่งเป็นเรื่อง
ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องสินค้าที่มีกลไกของมันอยู่ demand supply ต่างๆนะแต่ท่านก็บอกว่าไอ้หลักให้ไปคุมเนี่ยไม่ยากหรอกประกาศโครมเลย
อืม
ชุดไม่เกินเท่านี้
ค่ะ
ปัญหาคือของมีไหม
นั่นน่ะสิ
นะอันนี้ก็ต้องดูกันนะส่วนเรื่องฟ้าทลายโจรตอนนี้เป็นไปตามหลักกลไกตลาดนะครับพอมีความต้องการเยอะราคาก็ขึ้นแต่รัฐบาลนี่ไม่ได้ละเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลก็ไปดูนะครับว่าสมุนไพรฟ้าทะลายโจรเป็นสินค้าเกษตรชนิดหนึ่งเป็นพืชสมุนไพรที่ผู้ปลูกที่ตรวจสอบทั้งหมดได้เป็นผู้ปลูกรายย่อยไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนส่วนปริมาณของวัตถุดิบการผลิตจึงไม่เสถียรขึ้นอยู่กับความต้องการ ของราคาตลาดในแต่ละช่วงนะครับ อย่างตอนนี้พอ จดทะเบียนแล้วเนี่ยว่าฟ้าทะลายโจรรักษาโควิดได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ว่าตลาดมันต้องการสูงแต่ว่า
อืม
คือเนื่องจากการ ปลูกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ปลูกรายย่อย
อืม
มันจะไปกำกับควบคุมอะไรยากเพราะเดี๋ยวบางคนก็เลิกปลูกเดี๋ยวบางคนก็ปลูกเพิ่มอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
ค่ะค่ะแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องราคานะแต่สำหรับในตัวของสมุนไพรไทยคือคนไทยโชคดีที่เรามีสมุนไพรไทย หลายตัวนะคะแล้วก็มีผลการศึกษาวิจัยว่าสามารถที่จะช่วยเรื่องของไอเชื้อไวรัสได้เนี่ยอย่างอันเนี้ยฟ้าทะลายโจรก็ช่วยกระชายอย่างเงี้ยนะมีบางคนนะคุณปรเมศตอนนี้คือบางคนที่แบบว่าไม่รู้ล่ะตอนนี้ฉันทำอะไรได้ก็ทำ
ฮะ
อบตัวคุณ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายอีกนิดนึงจะเป็นต้มยำแล้วอะ
อ่า เอาพริกป่นไอ้พริกขี้หนูเข้าไปด้วยไหม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เอามาใส่หม้อแล้วอบเหมือนกับอบตัว
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่า
อบตัวให้แบบว่าสูดเข้าไปช่วยคือมันเป็นแบบ นะความรู้สึกของคน
จิตวิทยาหน่อย
แล้วมันก็จะช่วยทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ดูแลป้องกันตัวเองเนี่ยนะคะ